สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อคนทำ SEO หรือทำคอนเทนต์ออนไลน์เนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือ Search Intent หรือว่าเจตนาที่แท้จริงของคนที่เข้ามาค้นหาข้อมูลนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะไปโฟกัสที่ keyword สวยๆ เนาะหรือว่า backlink เยอะๆ
อือหือ
แต่ถ้าเราไม่เข้าใจว่าคนที่เขาพิมพ์คำนั้นๆ ลงไปเนี่ยเขากำลังคิดอะไร หรืออยากได้อะไรกันแน่คอนเทนต์ที่เราทำไปก็อาจจะเอ่อเหมือนยังไม่ตรงจุดเท่าไหร่ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกจากบทความของ Bizsoft Development กันครับ ว่าจะทำคอนเทนต์ให้มันใช่สำหรับคนค้นหายังไงดี
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจ Search Intent เนี่ยมันลึกกว่าแค่รู้ว่าเขาใช้คำค้นอะไรเนาะ แต่มันคือการเข้าใจความต้องการจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่หลังคำค้นนั้นๆ ค่ะ ถ้าเราเกาถูกที่คันนะ ไม่ใช่แค่ Google ชอบ คนเข้าเว็บเขาก็แฮปปี้ด้วยค่ะ
งั้นมาเริ่มกันเลยครับ Search Intent จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรพอจะอธิบายให้เห็นภาพเอ่อชัด ๆ อีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ พูดง่ายๆเลยนะคะก็คือ เป้าหมายหรือเหตุผลนะคะที่ทำให้คนคนหนึ่งหยิบมือถือขึ้นมา หรือเปิดคอมเพื่อ search Google คือเขาไม่ได้แค่พิมพ์ keyword ไปลอยๆ แต่มันมีความต้องการบางอย่างอยู่ข้างหลัง เช่นแบบอยากรู้คำตอบบางอย่าง หรืออยากจะไปเว็บที่เขารู้จักอยู่แล้ว หรืออยากซื้อของ หรืออาจจะกำลังหาข้อมูลเปรียบเทียบก่อนตัดสินใจอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนเราต้องพยายามอ่านใจคนค้นหาให้ออกเลยนะเนี่ย แล้วในบทความของ Bizsoft เขาแบ่งประเภทของ Intent พวกนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ หลักๆ เลยนะคะ เขาแบ่งไว้ สี่ ประเภทค่ะ คือ หนึ่ง Informational Intent อันนี้ก็คือหาข้อมูลตรงตัวเลยค่ะ คืออยากรู้อยากได้ข้อมูลความรู้ อย่างเช่น พิมพ์ว่าวิธีทำอาหารคลีน หรือ SEO คืออะไร คอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ก็ต้องให้ข้อมูลที่มันชัดเจน ให้ความรู้ไปเลยค่ะ
ครับผม
สอง คือ Navigational Intent อันเนี้ยคือกลุ่มที่เขารู้แล้วว่าจะไปเว็บไหน แต่แบบอาจจะขี้เกียจพิมพ์ URL เต็มๆ ก็เลย search หาชื่อเว็บแทน เช่น หา Facebook Login หรือหา Shopee อะไรแบบนี้ เป้าหมายเขาชัดเจนมากค่ะ คือจะไปเว็บนั้นๆ
อ๋อ แค่ใช้ Google เป็นทางผ่านไปเว็บหลัก
ประมาณนั้นเลยค่ะ สาม คือ Transactional Intent อันเนี้ยคือกลุ่มที่แบบพร้อมจ่ายแล้วค่ะ อาจจะค้นหาซื้อรองเท้าวิ่งราคาถูก สมัคร Netflix หรือว่าจองตั๋วเครื่องบิน คอนเทนต์ก็ต้องทำให้เขาซื้อจองหรือทำธุรกรรมได้ง่ายๆ จบในหน้าเลยยิ่งดีค่ะ
ครับ กลุ่มนี้น่าสนใจสำหรับธุรกิจเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้าย สี่ Commercial Intent อันเนี้ยจะอยู่กึ่งๆ ค่ะ คือสนใจจะซื้อหรือจะใช้บริการนะ แต่ขอหาข้อมูลเปรียบเทียบอีกนิดหนึ่ง เช่น ค้นหารีวิวโรงแรมชะอำหรือประกันรถยนต์ที่ไหนดี หรือเปรียบเทียบมือถือรุ่นใหม่อะไรแบบนี้ คอนเทนต์แนวรีวิว หรือว่าเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียจะตอบโจทย์กลุ่มนี้ได้ดีมากค่ะ
อืม ฟังดูแล้วการแยกแยะ สี่ อย่างนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะถ้าเราทำคอนเทนต์ผิดประเภทไป อย่างคนกำลังหาข้อมูลเฉยๆ informational แต่เราเอ่อดันไปเน้นขายของอย่างเดียว transactional คนก็คงแบบกดปิดไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่สิ่งที่เขาหาอยู่
แสดงว่าการเข้าใจ intent พวกนี้มันส่งผลกับ SEO โดยตรงเลยสิครับเนี่ย
ส่งผลเต็ม ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป้าหมายหลักของ Google เลยนะ คือการมอบผลลัพธ์ที่มันตรงใจผู้ใช้งานมากที่สุด ถ้าคอนเทนต์เราตอบโจทย์ intent ของคำค้นนั้น ๆ ได้แม่นยำ Google ก็จะมองว่าเว็บเรามีคุณภาพ
อืม
น่าจะแสดงผลในอันดับดี ๆ ค่ะ
ครับ
แล้วมันก็เชื่อมโยงไปเรื่องอื่น ๆ ด้วยนะ อย่างเช่น มันช่วยเพิ่มโอกาสให้คนคลิกเข้ามาดู หรือ ซี ที อาร์ ที่เรียกกันนะคะ ถ้า Title กับ Description ของเราเขียนได้เคลียร์ สื่อสารชัดเจนว่า เฮ้ย เรามีคำตอบให้คุณนะ เขาก็อยากคลิกมากกว่า
อือหือ
แล้วพอคลิกเข้ามาแล้วเจอเนื้อหาที่ตรงกับที่เขาคาดหวังไว้จริง ๆ เขาก็จะใช้เวลาอยู่บนหน้าเว็บนานขึ้นไม่กดออกไปทันที อันนี้ก็จะช่วยลด bounce rate หรืออัตราตีกลับ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีมากในสายตา Google ค่ะ
ดีมาก ๆ เลยครับ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือมันเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีหรือ user experience ให้กับคนที่เข้ามาเว็บเรา พอเขาได้สิ่งที่ต้องการจริง ๆ เขาประทับใจ มันก็มีโอกาสที่เขาจะกลับมาอีก หรือบอกต่อหรือทำตามเป้าหมายที่เราวางไว้บนเว็บก็ได้ค่ะ เช่น สมัครสมาชิก หรือซื้อของในที่สุด
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าการทำ On-Page SEO อย่างการเลือกใช้ Keywords ใน Title หรือ เอช วัน หรือ Meta Description ก็ต้องทำโดยอิงจาก Intent ที่เราวิเคราะห์มาด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่แบบพยายามใส่ keyword ให้เยอะ ๆ อย่างเดียว
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ทุกอย่างมันต้องทำงานสอดคล้องกันหมดเลย ทั้งตัวเนื้อหาเอง โครงสร้างของเว็บ แล้วก็การปรับแต่ง on page ต่างๆ ต้องสะท้อนความเข้าใจใน intent ของผู้ใช้เป็นหลักเลยค่ะ
โอเคครับ สรุปแล้ว การทำความเข้าใจ Search Intent ทั้ง สี่ แบบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Informational Navigational Transactional หรือ Commercial เนี่ย มันเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางสำคัญเลยนะครับ ช่วยให้เราสร้างคอนเทนต์ที่ไม่หลงทาง ตอบโจทย์คนอ่านได้จริง ๆ แล้วก็จะส่งผลดีต่อทั้ง SEO แล้วก็เป้าหมายทางธุรกิจของเราในระยะยาวด้วย
ใช่เลยค่ะ ทีนี้มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนิดหนึ่งนะคะ อยากให้ลองมองไปรอบๆตัวเรา หรือคอนเทนต์ที่เราเปิดอ่านหรือดูอยู่ทุกวันเนี่ย ลองวิเคราะห์ดูเล่น ๆ ก็ได้ค่ะว่าคอนเทนต์เหล่านั้นมันกำลังตอบสนองเจตนาแบบไหนของคนอยู่ แล้วถ้าเราจะเอาหลักการเรื่องการเข้าใจเจตนาหรือ intent เนี่ยไปปรับใช้กับการสื่อสารอื่น ๆ ของเราบ้าง นอกเหนือจากแค่ทำเว็บไซต์ เช่น การทำโพสต์บนโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่การคุยกันในชีวิตประจำวัน เราจะทำให้มันตรงจุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไงบ้างคะ